วันนี้พาทุกท่านมาชม Mazda CX-30 ตัว Model Year 2022 ได้ทำการปรับเพิ่มออปชันใหม่ แต่ราคายังคงไว้เท่าเดิม รายละเอียดตัวรถจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง และสเปคจะมีการเพิ่มในรุ่นย่อยไหนบ้าง เดี๋ยวผมพาไปชมครับ เริ่มต้นกันที่ราคานะครับสำหรับตัว Mazda CX-30 มีทั้งหมด 3 รุ่นย่อย คงราคาเดิมไว้ทั้งหมดเลยนะครับ เริ่มต้นจากตัว 2.0C เกียร์ออโต้ 6 สปีด ราคาอยู่ที่ 989,000 บาท 2.0S เกียร์ออโต้ ราคาอยู่ที่ 199,000 บาท และรุ่นท็อปสุด 2.0 SP เกียร์ 6 สปีด ราคาอยู่ที่ 1,199,000 บาท โดย Mazda CX-30 นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ตัวเดิม Skyactiv G ขนาด 2.0 ลิตร แบบ 4 สูบ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 165 แรงม้า กับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 213 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ Skyactiv นะครับ พร้อมกับเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหน้า รองรับน้ำมันสูงสุดอยู่ที่ E85 ในส่วนของรายละเอียดและสเปคของแต่ละรุ่นย่อยนะครับ เริ่มต้นจากตัว 2.0C เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ด้านหน้านะครับมีการเพิ่มไฟหน้าเป็นแบบ Daytime Running Light แบบ LED มาให้แล้ว พร้อมกับตัวไฟหน้านะครับที่เป็น Projector Lens มีการเพิ่มระบบ AFS นะครับหรือว่าระบบปรับไฟหน้าตามองศาการเลี้ยวของรถนะครับ ไฟท้ายนะครับก็มีการใส่ไฟท้าย LED มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะทางด้านหลัง 4 ตำแหน่ง นอกจากนั้นนะครับยังใส่กล้องมองภาพด้านหลังขณะถอยจอดมาให้ด้วย ส่วนตัวถัดมานะครับตัว 2.0S เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด มีการเพิ่มไฟหน้านะครับเป็นแบบ LED Daytime Running Light นะครับเหมือนกัน พร้อมกับตัวระบบ AFS นะครับระบบปรับไฟหน้าตามองศาการเลี้ยวของพวงมาลัย ด้านหลังนะครับก็มีการเพิ่มไฟท้ายเป็นแบบ LED มาให้นะครับ แล้วก็มีการใส่นะครับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า 4 ตำแหน่ง ด้านหลัง 4 ตำแหน่งมาให้นะครับ นอกจากนั้นนะครับในส่วนของภายในรุ่น 2.0S ยังมีการเพิ่มแป้นเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนะครับหรือว่า Paddle Shift มาให้ ส่วนตัวท็อปสุดนะครับรุ่น 2.0 SP มีการอัปเกรดนะครับระบบควบคุมความเร็วนะครับ CTS นะครับจากเดิมนะครับที่ทำงานไม่เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเป็น 145 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนด้านหลังนะครับก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะทั้งหมด 4 ตำแหน่ง ลดจาก 6 ตำแหน่งเดิมนะครับ ส่วนทุกรุ่นย่อยนะครับจะมีการเพิ่มสีตัวถังภายนอกนะครับสีใหม่เป็นสีเบจ Platinum Quartz มาให้นะครับและก็ได้ทำการยกเลิกสีตัวถังภายนอกนะครับที่เป็นสีน้ำเงิน Deep Crystal Blue Mica ออกไปนะครับ ส่วนสีตัวถังภายนอกของคันนี้นะครับมีให้เลือกทั้งหมด 7 สี โดยมีสีใหม่นะครับก็คือสีเบจ Platinum Quartz มีสีเทานม Poly Metal Grey Metallic มีสีแดง Soul Red Crystal สีเทา Machine Grey สีดำ Jet Black สีขาว Snowflake และสีเงิน Sonic Silver นี่ก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดของรุ่นปรับอุปกรณ์นะครับของตัว CX-30 Model Year 2022 ไม่มีการปรับเพิ่มขึ้นราคาแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าเพิ่มออปชันเข้าไปนะครับในทุกรุ่นย่อย ถ้าชอบข้อมูลฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ